สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวโดรนนะครับเป็นโดรน D H X สิบ นะครับ D H X สิบ นะครับผมจะบินเลย ครับผม นิ่งมากเลยนะครับ ครับปล่อยมือก็ได้ ฮะอันนี้จะ เตียงกายให้ดูนะครับ ครับผม นี่ครับเตียงกาครับ มันหักเลยครับเตียงกาครับ โอ้โห ครับผม โอ้แบตจะหมดแล้วครับ ผมเพิ่งชาร์จมา ครับนิ่งครับถ่ายที่ผมด้วยครับ นิ่งครับดูตรงนี้ฮะนิ่งครับ ครับผม ครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจจานที่ใหม่กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แบต